หน่วยเครื่องมือกลาง สถาบันวิจัยและพัฒนา มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ได้ดำเนินการตามยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ภายใต้โครงการพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน OTOP ซึ่งดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องจนประสบความสำเร็จ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา มีส่วนร่วมในการพัฒนาทั้งด้านวิทยาศาสตร์ การเกษตร การแปรรูป ด้านหัตถกรรม การออกแบบ รวมถึงการตลาดเพื่อสร้างคุณภาพให้กับผลิตภัณฑ์ชุมชน และขยายตลาดภูมิปัญญา University as a Marketplace ที่เอื้อต่อการพัฒนาท้องถิ่น ให้เกิดผลอย่างชัดเจนและต่อเนื่อง
ทางกลุ่มนะคะเป็นกลุ่มทอผ้าที่มีการรวมตัวกันของคนในชุมชนค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้สูงวัย แล้วก็เริ่มมีคนกลุ่มรุ่นใหม่เข้ามา สนใจงานทอผ้านะคะ แต่เดิมเนี่ยเราทำกันผืนหนึ่งนะคะผืนหนึ่งประมาณ 1 เดือนค่ะ แต่ว่าทาง มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาก็เข้ามาคืออยากที่จะสนับสนุนในเรื่องของอุปกรณ์นะคะ เพื่อให้เราได้ผลิตผ้าลายขอได้รวดเร็วขึ้นนะคะ ลดระยะเวลาจากการทำงานเนี่ยต่อ 1 เดือน ได้แค่ 1 ผืนแล้วก็ผลิตขึ้นได้เยอะขึ้นนะคะ แล้วทางมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ช่วยในเรื่องของการพัฒนาลายผ้าให้มีความสวยงามมากขึ้น ให้มีเอกลักษณ์มากขึ้น ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาก็มีการผลักดันให้ทางกลุ่มเนี่ยส่งนะคะตัวผลิตภัณฑ์เพื่อเข้าสู่กระบวนการรับประกันคุณภาพนะคะ ก็คือมผชนะคะในด้านของการผลิตผ้า แล้ว ในรอบของการคัดสรรดาวในรอบถัดไปเนี่ยทางกลุ่มก็จะนำตัวผลิตภัณฑ์นี้ค่ะขึ้นสู่การคัดสรรดาวนะคะ เพื่อที่จะได้ไปสู่ตลาดที่มันกว้างขึ้นค่ะ
หน่วยเครื่องมือกลางสถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาได้เข้ามาสนับสนุนกลุ่มวิสาหกิจทอผ้าบ้านสะพานพลาซึ่งเดิมทางกลุ่มได้ทอผ้าด้วยมือและปัจจุบันทางกลุ่มได้รับพระราชทานผ้าลายขอจากเจ้าฟ้าสิริวัณวลีทางสถาบันวิจัยก็เลยนำเอาเทคโนโลยีและความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยในการพัฒนาอุปกรณ์และเครื่องมือในการทอเพื่อให้การทอเนี่ยมีประสิทธิภาพได้มาตรฐานแล้วก็รวดเร็วขึ้นนะคะพร้อมทั้งเราก็ได้นำอาจารย์ทางด้านศิลปกรรมมาออกแบบลวดลายขอให้เกิดความสวยงามและเป็นที่ต้องการของตลาดทางใต้นะคะจุดประสงค์สำคัญของเราก็คือมุ่งที่จะนำผลิตภัณฑ์ผ้าลายขอเพื่อยื่นจดมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนหรือที่เราเรียกว่ามผช.ค่ะเพื่อให้กลุ่มได้มาตรฐานซึ่งจะทำให้กลุ่มเนี่ยเป็น ที่ยอมรับของตลาดผ้าทอและมีรายได้ที่สูงขึ้น
กลุ่มของเราตั้งมาตั้งแต่ปี60ปี60แล้วก็ได้มาระยะหนึ่งแล้วก็พัฒนาไปก็ไปไม่ถึงไหนเท่าไหร่จนกระทั่งปี 2562 ทางมหาลัยราชภัฏสงขลาอาจารย์ก็ได้ลงมาที่กลุ่มก็ได้มาลงมาดูก่อนที่ว่าเราทำตั้งแต่วันก่อนเราทำเราปลูกยางเราขายในตลาด10 บาท20 บาทจนกระทั่งอาจารย์ก็มาออกแนวคิดว่าเราจะทำอะไรประมาณไหนทำให้สินค้าของเรามันดูสวยดูพรีเมียมสามารถขึ้นในห้างได้สามารถขายในโลตัสได้ท่านอาจารย์ต่างๆก็ได้พัฒนามาเป็นแพ็กเกจแบบกล่องแบบขวดแบบอะไรเยอะแยะเข้ามาให้ความรู้ต่างๆจนกระทั่งตอนนี้การกลุ่มนั้นก็ได้พัฒนาเป็นถึงเราสามารถ หยิบตัวฮาลาลมาได้แล้วหนึ่งตัวภูมิใจที่ได้เจออาจารย์ทุกๆท่านที่มีหัวใจที่จะพัฒนาและก็ขอขอบคุณทางมหาลัยราชภัฏและก็คณะคุณครูและก็คณะอาจารย์ทุกๆคนสิ่งนี้คือเป็นสิ่งที่ว่ามีค่าสำหรับจ๊ะที่สุดเลย เพราะว่ามันอยู่ในหัวใจจ๊ะเพราะว่าจ๊ะ ภูมิใจในตัวอาจารย์ทุกคนเลยที่ว่าทำให้กลุ่มของจ๊ะเดินมาถึงนี้แล้วก็เดินมาได้ฮาลาล ก็จ๊ะก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะคะ ขอบคุณค่ะ
อย่างแรกเลยที่เราจะต้องมาช่วยเขาในการพัฒนาก็คือพัฒนา โรงเรือนและกระบวนการผลิตเพื่อให้ได้มาตรฐานนะคะ พอเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยค่ะปีแรกปี 2562 เนี่ยค่ะเราก็มาวางแผนในการพัฒนาปรับปรุงโรงเรือนนะคะ และก็ตามด้วยกระบวนการผลิตเพื่อให้สะอาดตามมาตรฐาน GMP นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยค่ะเราก็มาพัฒนาในเรื่องของบรรจุภัณฑ์นะคะ เพื่อยืดอายุแล้วก็ให้สวยงามนะคะ สามารถที่จะส่งออกไปได้ไกลขึ้นนะคะ จนมาในปี 2564 นะคะ เราก็ได้รับการรับรองมาตรฐานฮาลาลนะคะ
ปัญหาอุปสรรคของเราก็คือ มาหลังๆเนี่ยเราต้องขายออนไลน์กันเยอะใช่ไหมคะ ทีนี้เรื่องการขนส่งอะค่ะของเราจะมีปัญหา มันจะแตกม.ราชภัฏสงขลาค่ะเข้ามาดูแลช่วยเหลือเราตรงนี้ จะมาพัฒนา บรรจุภัณฑ์ให้เรานะคะกำลังอยู่ในขั้นตอนดำเนินการอยู่ตอนนี้ค่ะอาจารย์ลงมาแนะนำ หลายๆเรื่องอยู่เหมือนกันค่ะน่าจะดีขึ้นแล้วเราก็ได้ขายออนไลน์ดีขึ้นเพราะตอนนี้ออเดอร์ออนไลน์ก็มีตัวเราเองอ่ะลูกค้ารับของที่ไม่ประทับใจเราก็ไม่อยากขายค่ะถ้าเราพัฒนาแล้วยอดขายมันก็คงจะดีขึ้นไข่ในหินนะคะเป็นสินค้าที่มีคนรู้จักค่อนข้างเยอะแล้วตอนนี้นะคะแต่เรายังไม่มีมาตรฐานการผลิตก็ทางม.ราชภัฏนะคะก็ลงมาดูเพื่อที่จะได้ ผ่านมาตรฐานการผลิตค่ะ อาจารย์ก็ลงมาช่วยทำอยู่ค่ะตอนนี้เราก็จะได้จำหน่ายสินค้าที่มีคุณภาพมีมาตรฐานค่ะ
พอได้มาเจอกับทางกลุ่มเองเนี่ยด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจของป้าเขียวนะคะซึ่งเป็นประธานกลุ่มนะคะก็ทางอาจารย์เองก็เลยได้ลงมาพูดคุยกันมากขึ้นแล้วก็ พบว่าทางกลุ่มเนี่ยยังเจอปัญหาในเรื่องของบรรจุภัณฑ์ทางมหาวิทยาลัยเองเนี่ยก็จะมาช่วยในส่วนของการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ค่ะแล้วก็ในส่วนของอีกเรื่องนึงที่ควรจะมีการพัฒนาเพิ่มขึ้นนะคะก็ในส่วนของการยกระดับคุณภาพแล้วก็มาตรฐานโดยการ สร้างมาตรฐานอย.นะคะเพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคโดยตอนนี้เนี่ยทางกลุ่มมีโรงเรือนอยู่แล้วค่ะส่วนหนึ่งแต่ว่าโรงเรือนเองเนี่ยยังไม่ได้พร้อมสำหรับการขออย.เพราะฉะนั้นทางอาจารย์เองก็จะลงมาช่วยเป็นที่ปรึกษาในด้านของการปรับปรุงโรงเรือนค่ะเพื่อ ขอการขอรับรองมาตรฐานอย.ในขั้นตอนถัดไปค่ะ
การเข้ามาของโครงการยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนท้องถิ่นเพื่อขยายตลาดภูมิปัญญาของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาครั้งนี้ถือเป็นการสร้างมาตรฐานแก่ผลิตภัณฑ์ชุมชนสร้างองค์ความรู้ใหม่ให้กับกลุ่มวิสาหกิจในท้องถิ่นรวมถึงสร้างฐานทางธุรกิจร่วมขยายตลาดโอท็อปให้เกิดความมั่นคงและยั่งยืนต่อไป